สวัสดีครับวันนี้กู๋ป๊อปตะลอนทัวร์จะมาแนะนำเมนู หมู คั่วพริกเกลือนะครับ จะเอาไว้เป็นกับข้าวก็ได้หรือว่าจะเอาไปไว้ทานกับน้ำมะตูมตอนเย็นก็ได้นะครับอ่ะมาดูวัตถุดิบกันนะครับ หนึ่งนะครับหมูสามชั้น อันนี้เราใช้
Okay.
ซื้อมาหกกรัมนะครับ เพราะว่าเราทานที่บ้านกันมีสองคนก็จะทานไม่หมดเราก็เลยใช้แค่สองกรัม ต้นหอมนะครับ แล้วก็นี่นะครับพริกแดงจินดา กระเทียม น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วก็นี่นะครับพริกไทยอันนี้ เราจะใส่ก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบถ้าคนชอบเผ็ดมากก็ใช้อันนี้ผสมลงไปนะครับ อ่ะเราจะมาเริ่มหั่นหมูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะเริ่มหั่นหมูให้มันพอดีคำ นะครับ เอาให้มันพอดีคำนะครับไม่ต้องเล็กต้องใหญ่มากนะครับแล้วก็
Okay.
เวลากินมันจะได้โอ้พอดีคำไม่ไม่ไม่ใหญ่เกินไปจนติดคอนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาซอยต้นหอมนะครับ ให้พอหยาบๆนะครับไม่ต้องทำใหญ่มากนะครับ ต้นหอมนี่เราจะใส่แล้วแต่ความชอบนะครับชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะครับ มันแค่เป็นแค่เครื่องเคียง ทำให้มีกลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้นนั่นแค่นั้นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาซอยกระเทียมหลังจากซอยเสร็จแล้วเราก็จะมาสับให้ละเอียดพอหยาบนะครับเพื่อที่จะนำไปผัดในกระทะ ต่อไป หลังที่หลังจากซอยกระเทียม เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมาซอยพริกนะครับเป็นการเตรียม วัตถุดิบให้พร้อมก่อนจะนำหมู ลงไปผัดในขั้นตอนต่อไปนะครับ พริกอันนี้ แล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนิดนึงนะครับบางคน ทานเผ็ดไม่ได้ก็ใส่พอประมาณนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ สูตรแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับหมู คั่วพริกเกลือนะครับ อันนี้มันแล้วแต่ความชอบเลยบางคนชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะบางคน อชอบหวานก็เติมน้ำตาลเยอะแล้วแต่ความชอบความถนัดเลยนะครับ อ้าวครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำหมู มาใส่กระทะอันนี้เราจะไม่เติมน้ำมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันหมูนี่หมูสามชั้นเนี่ยมันจะออกมามากเกิน หลังจากนั้นนะครับ เราก็ จะใส่น้ำนะครับ ลงไป ให้ ให้พอประมาณนะครับ แล้วเราก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำมันแห้งเสร็จแล้วก็เราจะเอาน้ำมันหมูในนั้นนะครับ มาผัดต่อไป โอเคครับ
เราจะรอจนน้ำในนี้มันจะแห้งนะครับแล้วน้ำมันในหมูสามชั้นเนี่ยมันจะออกมา เราจะใช้น้ำมันในนี้แล้วครับ มันจะหอมนะครับ
ตอนนี้น้ำมาเริ่มแห้งนะครับ เราจะรอให้มันสุกจน สีมันเริ่มสวยนะครับพอสีมันสวยแล้วเราก็ จะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ เริ่มเลยนะครับ เริ่มแล้วครับ รออีกนิดนะครับ รอให้สีสวยนิดนึง ชูชีชูชีเปาะแปะเปาะแปะ อ่ะ ตอนนี้ หมูสีสวยแล้วนะครับ เราก็ จะมาเอาน้ำมันออกนะครับ นิดนึง
หอม เราใส่กระเทียมหอม
มีกลิ่นกระเทียมเริ่ม เหลืองแล้วนะครับ แต่เราต้องให้กระเทียมเราเหลืองสักนิดนึง กลิ่นหอมมากเลยครับ ตอนนี้เตะจมูกเลย สองสามอ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะ ใส่พริก แดงจินดาลงไปนะครับ พอใส่พริกนี่มันจะเริ่มฉุนจะแสบจมูกนะครับ กลิ่นมันจะเริ่มชัดเจนขึ้น
เครื่องปรุง
เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับสำหรับคอเหล้าคออุ้ยเนี่ย
รส
คอน้ำมะตูมแล้วกันครับโอเคใส่ผงชูรสนะครับ
ใส่เกลือ
ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้เราจะใส่เกลือนะครับ เกลือเนี่ยเราจะมาใส่ตอนหลังเพราะว่าเราไม่อยากให้มันซึมเข้าเนื้อนะครับ ใส่พอประมาณ ตามด้วยน้ำมันหอย นะครับ ส่วนตัวผมโอ้โหเลยครับ เสียงมันเริ่มใช่แล้วนะครับ
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลนะครับตัดรสหวานลงไปนิดหน่อย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับพริกไทยนะเพิ่มความหอม ของอาหารนะครับ คนไทยทานอาหารรสจัดนะครับ อันนี้อันนี้ต้องบอกนะครับความชอบของผมจะชอบ ใส่พริกไทยลงไปช่วย ส่วนใครไม่ชอบนะครับก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะมันจะทำให้เผ็ดร้อนขึ้นมาอีก นี่ครับ เริ่มน่ากินแล้วครับ โอเคนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ หอมลงไปต้นหอมลงไปต้นหอมที่ซอยลงไปนะครับ
เสร็จแล้ว
อ้าวเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับ เมนู หมู ผัด พริกเกลือนะครับ ทำง่ายๆนะครับอยู่กับบ้านทำ กระทะดำนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นสีของเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับมาดูกันนะครับโอ้โหดูนะครับ สีรสชาติมันวาว ยังไงครับ เสร็จไปแล้วนะครับกับเมนูหมูผัดพริกเกลือนะครับ จาก เชฟกู๋ป๊อปตะลอนทัวร์อันนี้ ปกติเราจะเป็นสายเที่ยวมากกว่านะครับแต่นี้เราว่างจากการเที่ยวเราก็จะมาทำอาหาร <coughs> ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย